วันนี้ผมจะมาชีวิตรอด <coughs> 8 วันโดยการละไม่ใช่8 วันดิ50 วันโดยการร่างเป็นน้องแมว ผมจะสามารถทำได้ไหม ไปลองดูกันเลย ก็โอเคนะครับ ก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่ผมมาไม่กันเลยซึ่งวันนี้ผมก็จะมาชีวิตรอด นี่ผมก็จะมาชีวิตรอด เรียกว่าอะไรอะ50 วันโดยการร่างเป็นน้องแมวนะฮะ โอเค เราเริ่มโลกมาเราก็ต้องตัดไม้ ซึ่งทุกคน ตัดไม้ดีกว่านะ จะเสร็จหรือยังเนี่ย ตัดไม้นี้น่าจะ ถ้าเยอะอยู่นะ ทุกคน นะครับ ก็น่าจะได้เยอะนะ ข้าวเหนือกันโอเค โอเคเอาพลั่วไม้มา แล้วก็ขวานมาตัด เราต้องการอุปกรณ์หินนะตอนนี้เดี๋ยวเรา ตามหาเหมืองก่อนแล้วกันนะเลยเนี่ย เพราะว่าน้องแมวเนี่ย มันอะตัวเล็กก็จริงแต่ว่า เราเข้าไปเนี่ย มันก็ไม่ใช่มุมมองแบบ ปกติมันไม่ใช่มุมมองแบบ เหมือนแมวแบบเตี้ยลงอ่ะมันเป็นมุมมองแบบ เหมือนคนอ่ะ โอเคนะตอนนี้ผมว่าหินเราน่าจะเพียงพอแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป ตามหาสิ่งที่เราต้องการเลยนะ แมวนะเราก็ต้องกินปลานะ ลา โยนหัวหมูทิ้งก่อน นี่คือเป็นตกแต่งได้นะเนี่ยตกแต่งได้เลย ตกแต่งได้เลยนะเนี่ย เอามันชอบอันเล็กกว่าจะซื้อเจอหลีกว่า เรีย ก็รู้สึกว่า เราเนี่ย เข้าเหมืองแล้วนะ ว่าเราต้องหาถ่านเจอถ่านพอดีเลย หินด้วยแล้วกันนะ เผื่อต้องใช้ เหล็กด้วยเหล็กไปด้วยนะ โอ เค เราไปตามหาของกันดีกว่านะ คือผมเรียนลง resource pack Night Vision มาก็ น่าจะไอ้นี่ยาก หมายถึงอะไรคือไอ้นี่ยาก มองเห็นยากไง ขุดหน่อยนะครับ ชิโนเวโรโคเวโรจิเวโรเจซาชิโนเวโร เจซา Welcome where welcome on call yes โอ้ ติดลิขสิทธิ์ โอเคเรามาทางนี้เรามาจากทางนี้ใช่ไหมถ้าปัก torch ออกก่อน โอเคเดี๋ยวต่อมาเราไปทางนี้นะ อย่างเงี้ยเห็น
สลายห้าโมงหัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย
มันจะผมเด็กสลายฮะมู
แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสียงเสียง
ภารกิจของเราก็คือ เราต้อง ไป ฆ่า อะไรวะ Ender Dragon นะ ภารกิจของเราเราต้องทำชุดเกราะก่อน แล้วก็ต้องไปสู้กับ Ender Dragon นะภารกิจของเรา ตรงกับช่างมา แล้วก็กราฟ โอเค โอเค แล้วก็ เผา แล้วก็มาทำอุปกรณ์เหล็กเลยละกันนะ ว่าจะคราฟดาบมาอย่างแรก ว่าผมเป็นคนที่ชอบแร่เหล็กนะ คราฟหมวกเลยอย่างแรก โอเค ใส่สิ โอเคเดี๋ยวแต่ไปตอนเผาเหล็กเสร็จแล้วแล้วกันตอนนี้เราสามารถคราฟ ชุดเหล็กได้แล้วล่ะโอเคใส่เลย เสื้อก่อเหล็กฮึบ นี้เราสามารถคราฟจริงๆได้แล้วล่ะ เชือกโอเคใส่เลย แล้วก็ คราฟต่อ โอเคตอนนี้เราก็ iron full set แล้วนะทุกคน โอเค iron full set ใส่เข้าไป โอเคถ้าประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะนะ ขวานหินก็น่าจะ ดีแล้วอยู่แล้วมั้ง โอเคนะ เรา เซฟไปตัว End portal เลยแล้วกัน ขอธนูหน่อยละกันนะก่อนที่เราจะไป ธนูแห่งการทำร้าย มาพร้อมแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะตี ไม่ต้องตีบอกอะไรหรอกไปกันเลยนะ ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนแค่นั้นพอ ไม่ได้พูดถึง DN ไม่ได้ไป DN มานานแล้วเนี่ยแล้วเสียงไก่แถวไหนร้องเนี่ย
โอเค
นี่ดีนะเต็ม pickaxe มาเนี่ยว่าเดี๋ยวว่าต้องมาเกิดใต้ดินแน่เลย นะ คือ ผมต้องการเนี่ย น้ำเอาไว้ AFK อะ คือขวานมันไม่จำเป็นแล้วเนี่ย เอาน้ำมา AFK ไว้ด้วย โอเค เราต้องเดี๋ยวเปิดฉากที่นี้ก่อน สองสามยิง เก็บพร้อมแล้วนะครับหนึ่งสองสาม เอา อะไรวะ เฮ้ย เมื่อกี้มันฟุกทุกคน เมื่อกี้ฟุก เมื่อกี้มันฟุก เมื่อกี้มันฟุก เอ๊ะไปไหน ไปไหนแล้ว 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 แล้วเราไม่ได้ทำโล่มาด้วยนะประเด็นน่ะ เฮ้ย มีโดน มีโดนไงล่ะ ไม่โดนไงล่ะ เดี๋ยวสอยเลย เดี๋ยวสอยเลย ดิครับ มาดิครับ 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 อืม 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 การเรนเดอร์ เบาเสียงหน่อย ไป ไป คิดถึงละครับ คิดถึงละครับ คิดถึงเหมือนกันครับ คิดถึงเหมือนกันครับ ฮึบ เพื่อ อิชา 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 ชา อิชา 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 เออ ไปไหน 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 จงตาย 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 อีกหนึ่ง อีกหนึ่งที เรียบร้อย แต่ไปสิครับ <laughs> เวล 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 ขอเวลหน่อย 41 เลยเหรอ 42 44 อู้ เทพเหมือนกันนะเนี่ย แค่อุปกรณ์เหล็กก็สามารถจัดการได้แล้วนะทุกคน บอกไว้ก่อนเลย โอเค เอาไข่มังกรไปด้วยไหม เอาไปด้วยแล้วกันนะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกไว้ตรงไหน โอเค ตรงนี้นะ มาตรงไหน มาตรงนี้นะ โอเค มันก็ เวลนี่ไม่ต้องการมากกว่าการต้องการนี่แล้วล่ะ โอเค กูด challenge ของเราสำเร็จนะ ผมก็กระโดดกลับกันเลยดีกว่า Let's go จบเกม ข้าม รู้สึกดีใจมากเลย แล้วมาเกิดตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ มาเกิดไอ้ตรงนี้ โอเค ก็โอเคนะ ไม่ได้นอน save ไว้ ก็โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ กลายร่างเป็นแมวนี่ผมไม่ธรรมดาเลยเนี่ย